ข่าวรอบรั้วปาริชาติ ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2566 เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม คณะวิทยาศาสตร์จัดกิจกรรม Research Workshop หัวข้อทำอย่างไรเพื่อได้ตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติ โดยวิทยากร Professor Dr. Yves Gagnon และรองศาสตราจารย์ดร.จอมภพแววศักดิ์ คณะวิทยาศาสตร์ ณ ห้องประชุมทานตะวัน SC 1218 อาคารวิทยาศาสตร์ 1 คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุง และผ่านระบบออนไลน์ WebEx เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม ผู้ช่วยศาสตราจารย์นพดล สุกระการ รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและกิจการสภามหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยทักษิณ และคุณอุมาพร หีหมัด ผู้จัดการทั่วไปอาวุโส บริษัท CPO จำกัด มหาชน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร บุคลากร นิสิต และพนักงานเซเว่นอีเลฟเว่น ร่วมเปิดร้านอิ่มสะดวกเซเว่นอีเลฟเว่น สาขามหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตสงขลา เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม รองศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงษ์ จิตนิรัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัตดาเทพประดิษฐ์ คณบดีคณะอุตสาหกรรมเกษตรและชีวภาพ ในนามประธานคณะกรรมการจัดงาน Craft Cuisine and Cosmetics 2023 และทีมผู้บริหารมหาวิทยาลัย ร่วมต้อนรับนางนิสากรวิสิตสรอัต ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ในโอกาสเดินทางมาเป็นประธานเปิดงาน Craft Cuisine and Cosmetics 2023 งานคราฟต์ที่ดีที่สุดของพัทลุง ระหว่างวันที่ 4-5 สิงหาคม ณ ลาดริมชล มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุง เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม งานวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยทักษิณ จัดพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการระหว่างคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นพมาศปักเข็ม คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ และ Université de Moncton Campus d Edmundston UDEM ประเทศแคนาดา โดย Professor Dr. Yves Gagnon Université de Moncton แคนาดา เพื่อพัฒนาความร่วมมือทางวิชาการ การพัฒนาบุคลากร นิสิต งานวิจัย และงานบริการวิชาการร่วมกัน เมื่อวันที่ 7-8 สิงหาคม สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินโครงการส่งเสริม การนำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตและเศรษฐกิจชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2566 ซึ่งเป็นการติดตามเพื่อประเมินผลการดำเนินงาน และการให้ข้อเสนอแนะเพื่อปรับปรุงแก้ไขการดำเนินงานให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ ณ ศูนย์การเรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียง บ้านท่าช้าง ฟื้นฟูเศรษฐกิจ ตำบลพนางตุง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม วิทยาลัยการจัดการเพื่อการพัฒนา มหาวิทยาลัยทักษิณ ได้ลงนามความร่วมมือทางวิชาการกับโรงเรียนนายร้อยตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อร่วมพัฒนาการเรียนการสอน การวิจัย การบริการวิชาการ คุณภาพมาตรฐานทางวิชาการและกิจการอื่นๆ ระหว่าง 2 หน่วยงาน โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.สมเกียรติสายธนู รักษาการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยการจัดการเพื่อการพัฒนาร่วมลงนาม เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม นิสิตเข้าร่วมนำเสนอผลงานนวัตกรรม 10 ผลงาน เข้าร่วมประกวดผลงานนวัตกรรมสายอุดมศึกษา การประกวดผลงานนวัตกรรมสายอุดมศึกษา งานมหกรรมการวิจัยแห่งชาติ Thailand Research Expo 2023 ระหว่างวันที่ 7-9 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ภายใต้การสนับสนุนของกองทุนส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมและการเป็นผู้ประกอบการนิสิต เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม ฝ่ายสื่อสารองค์กรจัดกิจกรรม TSU on the Move เคลื่อนเปลี่ยนสู่อนาคตปีที่ 2 ครั้งที่ 2 ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแถลงผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัย ตามหมุดหมายและการเปลี่ยนแปลงในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยไปสู่อนาคต ภายใต้การกำกับดูแลของรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงษ์ จิตนิรัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณในรอบ 1 ปี ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุง ระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 สิงหาคม รองศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงษ์ จิตนิรัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณ เป็นประธานพิธีเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การยกระดับการบริการวิชาการเพื่อสร้างคุณค่าสู่สังคม เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรของมหาวิทยาลัยในการพัฒนาโปรเจกต์ไอเดียที่สอดคล้องกับแผนบริการวิชาการของมหาวิทยาลัย และรวบรวมข้อเสนอโครงการจากคณะ หน่วยงาน จัดทำเป็น project bank สำหรับใช้เสนอของงบประมาณจากแหล่งทุนบริการวิชาการจากภายนอก สนับสนุนการขับเคลื่อน KPI ของมหาวิทยาลัยด้านการบริการ ณ ห้องประชุมราชพฤกษ์ ชั้น 2 อาคารทักษิณาคาร มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุง เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม คณะเทคโนโลยีและการพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยทักษิณ เปิดงานเกษตรแฟร์ครั้งที่ 17 ประจำปี 2566 ภายใต้แนวคิด มรดกเกษตรโลกคู่นวัตกรรมนำสังคมยั่งยืน โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงษ์ จิตนิรัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณ พร้อมคณะผู้บริหาร ร่วมต้อนรับนางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ประธานพิธีเปิด ซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรศักดิ์ พชภักดี คณบดีคณะเทคโนโลยีและการพัฒนาชุมชน กล่าวรายงานการจัดงาน โดยกำหนดจัดระหว่างวันที่ 11 ถึง 20 สิงหาคม มีวัตถุประสงค์เพื่อให้หน่วยงานทางด้านการเกษตรในจังหวัดพัทลุง ได้นำเสนอองค์ความรู้ทางวิชาการ ร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์และความคิดเห็น ที่มุ่งตอบสนองความต้องการของสังคมเป็นหลัก แบ่งการจัดกิจกรรมเป็น 5 ส่วน ประกอบด้วยการจัดนิทรรศการ การประกวดแข่งขัน การอบรมสัมมนา กิจกรรมบันเทิงภาคกลางคืนทุกคืน และการจำหน่ายสินค้าโอท็อประหว่างวันที่ 13 ถึง 14 และ 19 ถึง 20 สิงหาคม วิทยาลัยการจัดการเพื่อการพัฒนามหาวิทยาลัยทักษิณ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิวัฒน์ ฤทธิมา ผู้ช่วยอธิการบดีวิทยาเขตสงขลา นำกลุ่มยุวชนอาสา ร่วมมือเครือข่ายชาวบ้านตำบลละมอ อำเภอนายง จังหวัดตรัง จัดกิจกรรมรักสายน้ำสร้างฝายหินเรียง และกิจกรรม 55 ฝาย 55 ปี มหาวิทยาลัยทักษิณ รักสายน้ำ สร้างฝายหินเรียง ถวายแม่ของแผ่นดิน สืบสานพระราชปณิธาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง คืนความชุ่มชื้นสู่แผ่นดิน ณ ชุมชนบ้านตะเมก หมู่ที่ 9 ตำบลละมอ อำเภอนายง จังหวัดตรัง เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม คณะวิทยาศาสตร์จัดพิธีเปิดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่วนภูมิภาคประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ภายใต้หัวข้อหลัก วิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต สิ่งแวดล้อม และสังคม BCG และหัวข้อย่อยในการจัดงานคือ เรียน เล่น งาน อาชีพ ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นพมาศปักเข็ม คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ เป็นประธานในพิธี ณ อาคารวิทยาศาสตร์ 2 SC2 มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุง เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม สถาบันวิจัยและพัฒนาจัดงานมหกรรมงานวิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยทักษิณ TSU Innovation Fair 2023 55 นวัตกรรมสู่การขับเคลื่อนสังคม ได้รับเกียรติจากนายโยฮันเบนฮาวัน นายอำเภอป่าพยอม เป็นประธานเปิดงาน โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงษ์จิตนิรัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณ พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.สมัครแก้วสุขแสง รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม อาจารย์ นักวิจัย และนิสิตร่วมต้อนรับ กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 สิงหาคม ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุง มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักวิจัยของมหาวิทยาลัยทักษิณในการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม ตลอดจนจัดการงานวิจัยที่สามารถใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้ โดยมีสถาบันวิจัยและพัฒนา สำนักส่งเสริมการบริการวิชาการและภูมิปัญญาชุมชน อุทยานวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมสังคม ร่วมเป็นเจ้าภาพ เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม สำนักส่งเสริมการบริการวิชาการและภูมิปัญญาชุมชน จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ การขับเคลื่อนงานบริการวิชาการเพื่อสร้างคุณค่าสังคม โดยมี 6 หน่วยงานร่วมลงนาม ได้แก่ มหาวิทยาลัยทักษิณ บริษัทดีมีสุขไม่จำกัด บริษัทขาบสไตล์จำกัด บริษัทลีเกิลคอนเน็กจำกัด บริษัทเรียนรู้และพัฒนาชุมชนจำกัด และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพัทลุง มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความร่วมมือในการขับเคลื่อนงานบริการวิชาการของมหาวิทยาลัย สู่การสร้างคุณค่าในสังคม ระหว่างวันที่ 17-19 สิงหาคม วิทยาเขตพัทลุงจัดกิจกรรม TSU PT Open House 55 Anniversary เปิดบ้านต้อนรับคณะครูนักเรียนและผู้สนใจเข้าร่วมแนะแนวการศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยทักษิณ ณ บริเวณชั้นล่างหอประชุมเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุง เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม คณะส่วนล่วงหน้านำโดยพลอากาศเอกวันชัย ฉัตรเจริญพร ราชองครักษ์ประจำพระองค์ ได้ลงพื้นที่และประชุมหารือกับหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารมหาวิทยาลัยทักษิณ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ทหาร ตำรวจ และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2564 และ 2565 ณ หอเปรมดนตรี มหาวิทยาลัยทักษิณ เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม คณะผู้บริหารนำโดยรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงษ์ จิตนิรัตน์ อธิการบดี พร้อมด้วยศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์วีรศักดิ์ จงสุวิวัฒน์วงศ์ นายกสภามหาวิทยาลัย ร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ มกุฎราชกุมารแห่งรัฐเปอร์ลิส ประเทศมาเลเซีย ตวนกูไซยิดไฟซุดดิน ไซยิดจามาลุดไล และพระชายา ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธานเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ The Second International Conference on Nusantara Literature, Language and Culture and the Third International Conference on Malay Manuscript ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 สิงหาคม โดยมีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานณหอเปรมดนตรีมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลา เมื่อวันที่ 24-25 สิงหาคม มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับมหาวิทยาลัยทักษิณ จัดโครงการการพัฒนาศักยภาพและทักษะในการสร้างเสริมมหาวิทยาลัยแห่งความสุข มหาวิทยาลัยทักษิณ ด้วยหลักสูตรความก้าวหน้าการบริหารจัดการองค์ความรู้สู่ความสุขในการทำงาน โครงการศูนย์วิชาการมหาวิทยาลัยแห่งความสุขกับการสร้างเสริมสุขภาพอย่างยั่งยืน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรและนักสร้างสุขได้รับความรู้ เทคนิค และทักษะอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด นักสร้างสุขจากทุกคณะส่วนงาน นำข้อมูลที่ได้จากการสำรวจมหาวิทยาลัยแห่งความสุขของตนเองด้วยเครื่องมือ Happynometer มาแลกเปลี่ยนความรู้ เทคนิค ทักษะ และประสบการณ์ในการเสริมสร้างมหาวิทยาลัยแห่งความสุข ณ ห้องประชุมประกายการชั้น 2 โรงแรมคริสตัล อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม รองศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงษ์ จิตนิรัตน์ อธิการบดี พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประสงค์ เกษราธิคุณ คณบดีบัณฑิตวิทยาลัย ร่วมต้อนรับรองศาสตราจารย์ดร.อภิชาติ โสภาแดง คณบดีบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประธานที่ประชุมทคบร.และคณะผู้บริหารบัณฑิตศึกษามหาวิทยาลัยของรัฐ และมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ ทคบร.ในโอกาสที่เข้าร่วมประชุมทคบร.สมัยสามัญครั้งที่ 2/2566 2566 ซึ่งมหาวิทยาลัยทักษิณเป็นเจ้าภาพ ณ ห้องประชุม 18427 ชั้น 4 อาคาร 50 ปี มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตสงขลา และประชุมออนไลน์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting โดยในช่วงพิธีเปิดการประชุมได้นำเสนอการแสดงชุดมโนรา เพื่อต้อนรับคณะผู้เข้าร่วมประชุม เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม อาจารย์ดร.ขวัญจิต สุวรรณนพรัตน์ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ พร้อมด้วยคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยทักษิณ ร่วมต้อนรับคณะจาก The Faculty of Chemical Engineering and Technology University Malaysia Perlis ในโอกาสที่ร่วมมือกันเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมวิชาการนานาชาติ The Faculty Administrators Symposium on Technology and Engineering ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 สิงหาคม ณ มหาวิทยาลัยทักษิณ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ในโอกาสนี้รองศาสตราจารย์ดร.จตุพร แก้วอ่อน คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ และอาจารย์ดร.สุภชัย สัตยานุรักษ์ อาจารย์หลักสูตรวิศวกรรมยางและพอลิเมอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ ได้ร่วมนำเสนอผลงานวิจัย และความก้าวหน้าด้านการขับเคลื่อนงานวิจัยของคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ